สวัสดีครับก็มาอยู่เกม Roblox Map Blade X Zombies ผม Top Shot ก็จะพาไปดูดาบของ Cid Kagenou จะมีความโหดขนาดไหน มี skill อะไรบ้าง และก็จะมาแจกโค้ดด้วยนะครับ มาไปกันเลยครับ ก่อนที่จะไปดูดาบ Shadow Blade ของ Cid Kagenou เดี๋ยวผมจะมาแจกโค้ดก่อนนะครับ มาเติมโค้ดก่อนวิธีเติมโค้ดนะครับ กดตรงซ้ายมือบนจากนั้นพิมพ์โค้ดลงไปเลยครับโค้ดมีอยู่ว่า U P เอ้ย ภาษาไทย เดี๋ยวเปลี่ยนภาษาก่อน U P D หนึ่งจุดห้า แล้วก็เน็ตปุ๊บ โอ้โห ได้ตั้งมึงหมื่นนะครับ ต่อไปเดี๋ยวพาไปดูเลยว่าดาบของ Cid Kagenou นั้นจะมีความโหดขนาดไหน อันนี้คือ Awake แล้วนะครับ จะมีเอฟเฟกต์แบบนี้นะครับ ถ้าเรา Awake ดาบ ไม่ว่าจะเป็นดาบไหน ถ้า Awake แล้วจะมีเอฟเฟกต์หมดนะครับ มาเดี๋ยวพาไปลุยนะครับว่าจะมีความโหดขนาดไหนก่อนอื่น ขอเอาของฟรีก่อนนี่ฟรีนะครับ กดตรงนี้นะ และกล่องต่อไปเราจะต้องไปกดไลค์กลุ่มไลค์เกมไม่ใช่ถูกละเฮ้ยภาษาอะไรนี่ เดี๋ยวภาษาเวียดนามเลย เนื่องจากว่าผมเคยเจอช่องดังของชาวเวียดนามนะครับ เขาชื่อว่ามีอะไรติ้งตองเอ้ยไม่ใช่ติ้งตอง คนที่แต่งเป็นแบบพลโทกราฟนะครับ มาครับมาดูดาบ Shadow Blade ผม Awake ระดับสาม Mythic ตีบวกเลเวลหนึ่งร้อยเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ จะมีความโหดขนาดไหน ลุย เออ ดูซิมีสมาชิกไหมเออ เพื่อนพูดอะไรกัน เออ โอ้โห อ่านไม่ออก เฮ้ย เดี๋ยวขอแจมหน่อยเออขอหน่อย เออ โอเค นี่ มามาเขาโอ้โห Stormbreaker แล้วอะไรอีกเนี่ย อ๋อเขายังไม่ awake นะครับ มีผม awake คนเดียว เฮ้ย อ๋อ อันนี้มันชุดเขา นึกว่าดาบใหม่ มา มาดูกัน Shadow Blade ของผมจะโหดขนาดไหน เดี๋ยวผมจะใช้ skill หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ปิดท้ายด้วย skill ultimate ท่าไม้ตายนะครับ โอ้ยเขาพูดภาษาอะไรนี่ แปด ห้า นีเบงก็โอ้โห อ่านไม่ออกครับ มา มาดูกัน skill แรก Phantom Step Phantom Step คือการปล่อยเงาแบบนี้นะครับ ไหนล่ะ ไปก่อน กด Z จึ๊กนี่แบบนี้ครับ เราฟันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วเรากด Z ตามออกกดไม่ทัน ถ้าเรากด Z ตามหรือ skill หนึ่งตามนะครับ แบบทันเวลาเราจะย้ายไปอยู่ตรงล่างเงาของเรานะครับ เดี๋ยวผมสาธิตใหม่อีกทีนะซอมบี้ตายหมดละ <laughs> กดไม่ทัน เอ้ยเออไม่ lag แฮะสงสัยน่าจะ ผู้เล่นสามคนนี้น่าจะอยู่โซนเอเชียเหมือนกันนะครับเออไม่ lag ดีแล้วดีแล้วคลิปจะได้ไม่กระตุกนะครับ เขาพูดว่าอะไรเนี่ย maybe สอง more nightmare บางทีสอง more ต้อง nightmare you is kick Kakeno โอ้ย คาคิด yeah เนียนเนียนครับ yeah yeah นี่เนียนไว้ก่อนเอ้ยกด skip เร็วเร็ว เร็วเร็วเดี๋ยวผมกด skill แรกให้ดูนะครับ ไม่ได้มารีวิวแล้วมานอกเรื่องครับอ่ามาแชทนะครับไหนล่ะซอมบี้อยู่ไหน ขอซอมบี้หน่อย skill แรก ปึ๊บปล่อยร่างเงาแบบนี้ครับหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วกด Z ตามปุ๊บมันจะฟันแบบนี้ครับโอ้โหโอ้โหเห็นไหมเท่ไหมนี่ครับ skill แรกต่อไป skill สองครับ nice please อยู่ไหนล่ะอ้าวตายมาละ เดี๋ยวกดให้ดูเลยแบบนี้นะครับ skill สองปุ๊บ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 โอ้โห ตีโคตรมั่วเลยเดี๋ยว ขอใช้ตรงซอมบี้ก่อนแล้วมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง นี่ ส่วนรายละเอียดการวิธีเล่นต่างๆให้ไปดูที่ Channel จี ทู จี Gaming ได้นะครับ คลิปนี้ผมไม่ลงรายละเอียดนะครับอันนี้คือมา showcase ดาบ Night ไม่ใช่เดดาบ Shadow Blade ให้ดูนะครับ อ่ะต่อ skill สอง Night Piece ไอ้เพื่อนอย่าเพิ่งปาขวานเอ้ยเดี๋ยวฟึบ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 อู้เอ้าเงาหายไปไหนฟึบฟึบโอ้โห จบแล้ว เดี๋ยว เอ้ย ต่อไปนะครับ skill สามเป็นลักษณะปล่อยคล้ายๆกับนิวเคลียร์ลงพื้นใน เขาเรียกอะไรระยะ skill จะ จำกัดนะครับแบบนี้เลยอ่ะกดเลยเนื่องจากไม่มีซอมบี้ โอ้ เบี้ยวของแท้นะครับรีวิวจริงจังแล้วหลังจากที่เล่นไปหน่อย skill แรก Phantom Step แบบนี้นะครับปล่อยคลื่นเงาไปและก็ตีธรรมดาครับถ้าเราอยากกลับที่เดิมก็กด skill อีกหนึ่งครั้งนะครับมันก็จะกลับไปที่เดิมแล้วก็ฟันธรรมดาแบบนี้ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าปุ๊บห้าปุ๊บมันจะพุ่งไปข้างหน้าแบบนี้นะครับ เพื่อนบอกว่า Bush I'm lagging สงสัยผมถ่วงมั้ง ping จากประเทศไทยแลนด์นะครับอ่าเดี๋ยวกด skip ก่อน ต่อไป skill ที่สองนะครับเดี๋ยวผมใช้ให้ดู skill ที่สองถ้าจำไม่ผิดก็คือ Nice Press นะครับโดยที่เรากดปุ๊บมันจะพุ่งมั่วไปนะครับฟุบฟุบฟุบเท่ครับ skill ที่สาม ปล่อยคลื่นลงบนพื้นแบบนี้ครับโอ้ยสวย ต่อไป skill สี่ปล่อยปราณดาบไปอย่างนี้นะครับฟึบซอมบี้หมดละเอา เหลืออยู่นี่ นี่แหละประมาณนี้แหละครับ skill ของ Shadow Blade จะมีทั้งหมดสี่ skill นะครับต่อไป skill ไม้ตายเดี๋ยวผมจะเก็บไว้ใช้กับบอสซากุนะที่ wave สามสิบนะครับอู้ ได้ item แจกเด็กแล้ว Excalibur อ่าเนื่องจากว่าเล่นสามคนมันโหดไปไม่เห็น skill ชัดเจน เดี๋ยวผมอัดให้ดูครับแบบเดียวๆ skill แรก Phantom Step ฟึบตึงเอ้ยผิด กดอีกหนึ่งครั้งนะครับ มันจะกลับเอาโอ้โหไม่เป็นไรครับ Cost of Shadow กันนะจำชื่อ skill ไม่ค่อยได้นะครับ ผมก็เลยแบบมองดูชื่อ skill แป๊บหนึ่งนะครับ skill ที่สามก็คือปล่อยคลื่นพลังแบบนี้ครับ ลงพื้นแบบนี้โอ้โห โอ้โห มันเบียวจริงๆเออเปิ๊บต่อไป skill สองโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งลากผมไปอย่างนั้น ต้องใช้ skill Phantom Step นะครับ เป็นการหลอกล่ออให้ล่อให้มันอย่างนี้ให้มันอยู่ด้วยกันนะครับ จากนั้นกดปึ๊บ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 แล้วก็กดกลับครับ แล้วก็ฟันซับแบบนี้แหละเห็นไหม นี่คือข้อดีของ skill แรกนะครับ สามารถ combo กันได้นะครับนี่แบบนี้แหละเห็นไหมต่อไป skill มั่วเอ้ยจะขึ้นเด้อเอ้ยยังยังเอ้ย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  เอ้ยทำไมไม่กระโดดล่ะเอ้ยกระโดดสิเอ้ยหลบโอ้หลบไม่ทันฟึบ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 โอ้โหยังไม่ตาย ตายเถอะเออ อุตส่าห์จะเอาช็อตหล่อซะหน่อยครับ ไม่หล่อเลย ไม่ได้ช็อตหล่อครับหลบไม่ทัน เอาของก่อน มามาดูบอสนะครับ wave ยี่สิบถ้าเจอดาบผมใช้ท่าไม้ตายสุดยอด I am atomic มันจะโหดขนาดไหนเลือดบอสจะลดเท่าไหร่มาดูครับ อู้มาแล้วเกาะโคตรเท่เลย พลังดาบม่วง I am atomic สามร้อยหกสิบ สามร้อยหกสิบ ครึ่งยังยังไม่ถึงครึ่งโอ้ครึ่งเดียวไม่เป็นไร combo ต่อเอ้ยว้าว เป็นไรครับต่อไปท่า warp มั่ว skill สองฟึบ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 อืมมั่วจริงไม่เป็นไรต่อไป skill ท่าเขาเรียกอะไร Phantom Step นะครับลืมชื่ออย่างโอ้โหลืมกดเลยเฮ้ยบอสใช้ไม่ตายแล้วเฮ้ยหลบหลบหลบปุ๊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 บโอ้โหเลือดเราเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวเราเหลือหกร้อยเก้าสิบสี่นะครับ skill สาม พลัง atomic ข้อคือนิวเคลียร์เฮ้ยหลบไปปักโอ้โหนึกว่าหลบได้แล้วแทนที่จะ dash หลบนะครับผมลองวิ่งดูเฮ้ลีลานิดนึงนะครับต่อไป skill สี่ Cost of Shadow ฟับพูบ โอ้ ลดเยอะมากเลยต่อไป skill ฟันมั่วแล้วก็บิงมั่วฟับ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 โอ้โห เท่ไหม นี่แหละครับ skill ของ Shadow Blade นะครับเรียกถูกป่ะเนี่ย Shadow Blade ถูกละอ่าต่อไปเดี๋ยวจะพาไปอัดบอสซากุนะที่ wave สามสิบนะครับบอสซากุนะเจอดาบผมเลเวลหนึ่งร้อยจะเป็นยังไงมาลุยกันเลย อย่างเท่เลย บอสซากุนะมาแล้วครับ พี่แกจะกางอาณาเขตไหม ตาม step แล้วพี่แกยังไม่กางอาณาเขตพี่แกจะพุ่งชนก่อนชนดี เอ้ยลบฟูโอ้โหมาแล้วครับเวทมนต์สายเข็ม <laughs> เวทมนต์สายเข็มเฮ้ยอยากดูท่าไม้ตายเร็ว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  ขอดูกลางอาณาเขตก่อน เป็นไงยังไม่กลางอีกไม่เป็นไรผมไม้ตายก่อนเฮ้ย ไอ am ATOMIC ต้องทำเสียงแหบด้วยอึ๊บตู สุดยอดเลือดบอสเท่าไหร่ตึ๊ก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 อันนี้คือชายไม้ตายให้ดูนะครับ เออแค่นี้เฮ้ยเพื่อนการอาเขตแล้วเดี๋ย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 ว ลบก่อนอันนี้คือผมจะให้ดูท่าไม้ตายของบอสซากุนะนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่น map นี้นะครับเห็นไหมโอ้โห เหมือนว่าจะ lag นิดนึง จึ๊บจึ๊บจึ๊บสวยงามเฮ้ยทำไมหัวจมดินอย่างนั้นอ่าไม่เป็นไร ปึ๊บปึ๊บ skill สี่ skill พลังเวทดาบใส่ดีแบบนี้แหละไม่รู้จะเรียกไง skill สามนะครับต่อไป skill พุ่งมั่วฟุบฟุบฟุบ ต่อไปล่างเงาพิชิตมอนจึ๊บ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 กด Z อีกทีนี่แบบนี้ครับเฮ้ยมันจะไม่ตายแล้วฟุบฟุบ เป็นไงล่ะโอ้โห skill บอสปิดท้ายด้วย นี่นะครับสำหรับดาบ Shadow Blade Level หนึ่งร้อย ความโหดขนาดไหนก็ พิจารณาเอานะครับสรุปรีวิวประมาณนี้แหละอุ้ยได้ Water Blade เอ้ยเกือบได้ Shadow Blade แล้วถ้าได้อีกเล่มนี่เดี๋ยวผมจะเก็บไว้ให้น้องๆที่เจอผมนะครับใครเจอผมสามารถทักทายผมได้ผมให้แน่นอนถ้าผมมีดาบ Shadow Blade อีกหนึ่งเล่มนะครับนี่แหละครับสรุปรีวิวดาบ Shadow Blade ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ